เดี๋ยวขอพักกินข้าวนะมา บิงเฮ้ยใครมีอะไรกินบ้าง I'm hungry อะ I'm hungry you know
ทานอะไรดีคะ
my brain cannot walk กระดึกกระดึก cannot because I'm hungry you know มีอะไรกินบ้างคือไอเป็นคนไม่เรื่องมาก
ข้าวผัดไหมคะ
ไอเป็นไฮโซจริงนะแต่ว่าไม่เรื่องมากกินอะไรก็ได้
ข้าวผัดไหมคะ
ไข่ดาวไหมคะ
ไม่เอาไข่ดาวไม่เอา
ข้าวหมูกระเทียม
เบื่อ
หมูปิ้ง
หมูปิ้งไม่กิน
ขนมครกไหมคะนาย
อะไรนะ
ขนมครก
กูบอกกูไม่แดกขนมครกพูดไม่เรื่องทุกปากกูไม่แดกขนมครกเข้าใจไหมไม่ใช่คนเรื่องมากแต่ไม่กินขนมครกเออ
สุกี้ไหมคะ
no สุกี้ I'm ไฮโซ
ราดหน้า
อืม
ราดหน้าเอาไว้ราดหน้าพวกเธอ
อ้าว
ไม่กินเสนออะไรให้มันเป็นไฮโซกินหน่อยเข้าใจปะ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
No I don't eat spaghetti
พิซซ่าค่ะนาย
No pizza
ไก่ทอด
อ้าว
No ไก่ทอด Everybody eat ไก่ทอด I don't eat same everyone okay
เมนูใหม่เจ๊แดงไหมคะ
เอาไหมคะนายเป็นเส้น
ยังไม่มีใครได้กินค่ะ
ส้มตำเหรอเส้นๆอะไร
ๆไม่ใช่ค่ะนาย ก๋วยเตี๋ยวคลุกเจ๊แดง
เฮ้ย
มาใหม่ล่าสุด
มันเป็นไง first ไหม
first people เลย
ยังไม่มีใครได้ eat ใช่ไหม
ยังไม่มีใครได้
Nobody eat yet
yes
Me first
yes
Oh first okay
รับไหมคะ
hurry up now okay oh
โอเค wait a minute please
Así que trépate, actívate, así cálate, que te quiero ver, te bajo.
ลองชิมดูค่ะนายคือ first people เลยนะคะ
First people. Oh คอหมูย่าง on the top. Can I eat? Can I eat? Okay. มีเส้นด้วยเหรอ Oh my god เส้น is โผล่มา เส้นอร่อยมากอ่ะอืมอืมใครเสิร์ฟเมื่อกี้
It's me
ครึ่งเงินเดือนเลย ไปครึ่งเงินเดือนซะนี่อร่อยมากเนี่ย
จริงเหรอคะนาย
อร่อยมากครึ่งเงินเดือนเลยโอเคเยี่ยมมากเอาไปขายด้วยเลย
ดูดูกิน ได้เลยค่ะ
อะไรจะกินไม่ให้กิน
เดี๋ยวหนูไปบอก marketing
จะกินไหมกินไหมกินไหม
กินค่ะนาย
ไม่
เอา
จะกินไหม
เอา
จะกินไหม
กินค่ะ